บาง
ว่าไงพี่
ร้องเพลงให้พี่ดำฟังยัง
วันนั้นร้อง
มันร้องบ่อยแล้ว
เอาเอาแทนทำมาแทนทำร้องให้พี่ดำฟังยัง
มีแทนทำด้วยเหรอ
มีแทนทำด้วยพี่
ไหนแทนทำดิแทนทำ
นั่นนั่นไง
หมดแล้วสี่ศพตายหมดตายหมดตายหมด
ตายหมดใช่ไหม
พี่ตกใจนะ
หมดตายหมด
อะไรอะ อะไรอะ
เนี่ยมีสายเสร็จด้วย
อย่าดอ
ไอพี่พี่ไอไมกี้เลยไอสัตว์
แทนทำเลยพี่แทนท
เอ้ย เอ้ย ว่าไง ฮะ
ยังไม่ได้พูดเลยเลยครับพี่
ว่าไง สัตว์
มึงเห็นปีศาจอยู่ในร่างชุดดำไหม
อันนี้คือพี่เพิ่งไปงัดได้เลยเหรอแล้วมาตีเลยเหรอ
เอ สองเมื่อวานเมื่อวานพี่งัดหลังหนึ่งได้ A ตัวหนึ่งแล้วก็ตีติดอันนี้คือ A สอง B หนึ่ง
นั่นดิ
ถึงจัด
เฮ้ย
มาสองบาท
B สกูบีบาเรลใช่ป่ะฟิล์มบาเรลใช่ป่ะ
บาเรลพี่ถ้า B
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหเฮีย
โอ้ย
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร A A A แลก B A แลก B ได้หนึ่งสองแปดสาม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 คิดว่าดอก A สองตัวเมื่อกี้ไม่เป็นไร
ถูกถ้าถ้า A สองตัวนี้ติดก็คือได้เหมือนกัน
โอเค
A พี่ A ไซไซเลเดอร์พี่ไซเลเดอร์
เลขอะไรพี่
พี่บอกสองหนึ่งสองแปดสาม
หนึ่งสองแปดสาม
เลยเลยยืมรถไปกดตังค์กันดิ
ไม่ถ้าตัวนี้ติดก็ถือ
ทำไมเสียงมันไม่เหมือนตอนแรกที่เข้ามาเลยเว้ย
ถ้าตัวนี้ติด ก็คือก็คือขาดแค่ตัวเดียวก็คือขาด B ตัวเดียวง่ายง่ายง่ายพี่ B ตัวเดียวง่าย B ตัวเดียวง่ายเจ็ดล้านเอาเงินซื้อก็ได้เอาจริงกับพี่ตัวเดียวง่ายตัวเดียวง่าย
เฮีย
น้อยมา
ได้หายใจคว่ำหมด ไอ้สัตว์
ว่านี้ โอ้ยบึ้มเกินพี่บึ้มเกิน
ฟิล์มออกไปเลยนะมึงมีศพฟิล์มไปเลยไปเลยฟิล์ม
Holy shit
หายแล้ว
โอ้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 
ใจเย็นครับใจเย็นโอ้ใจเย็น
โอ้โอ้ โอ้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 
กลับอีกแล้ว
โอ้
กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้เยอะจัดโอ้
สองลำ
โอ้เยอะจัดโอ้
เมื่อกี้โดนชนเข้าสอง
เพื่อน
ขวามเหลือไปในบ้านแล้ว
ตำรวจเข้าไปบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยเปิดของเข้ามาด้วยเปิดของเข้ามาด้วยเปิดหน่อยเปิดหน่อย
พี่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เต็มเลยอย่าเข้าบ้านไม่ได้ตำรวจอยู่ข้างในเต็มเลย
โอ้
บ้าไม่ใช่ safe zone บ้า
จาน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 พามาขนาดนี้พามาขนาดนี้จะเอาไงรอดอะพามาขนาดเนี้ย
บ้าไม่ใช่ safe zone
พี่บ๊อบพี่ผมว่าหลายคนพี่เตรียมตัวเลยรถพรมแดงกูไม่โอ้แรมเพจ
เฮ้ยคืนส่งไปเขาเหอะคืนส่งไปเขาเหอะคืนเถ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 อะยอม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 คืนส่งแล้ว
สมมติคืนได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคืนคืนแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วเอาไปเลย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 โอ้เอาไปเลยเอาต่อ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 ไปเลยโอ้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 ย
ไม่เอาไม่เอาพี่จับนี่
วางระวังระเบิดระวังระเบิดแล้ว
กูอย่าวางกันเลยบ้านผม
วางระวังระวังแล้ว
โดนซูเปอร์แม็กอีกกูตัดมึงว่าเราซ่อมทันป่าวะไอ้บัตร
หน้าถัดพี่ต้องแอบแอบนิดนะลงแล้วจุดเลย
ทันก่อนเลย ซ่อมก่อน จมน้ำจมน้ำจมน้ำ
อ้าว นิดเดียวนิดเดียว
ฟุกอีกแล้วปะเนี่ย ต้องลองอีกรอบ
จะเห็นเลย
ลุงต้องลองอีกรอบแล้ว
บัตรถ้ามีอะไรมึงขึ้นรถแล้วไปเลยนะโอเคปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบัตรโชว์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 ปืนปืน สวย สวยน้องสวย
อะไรพี่ดำผมมาแล้วพี่ดำผมมาช่วยแล้วพี่ดำ ยิงไว้ ลาไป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 
ไอ้บัตรเจอกันด้วย
เอาพี่ดำ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าช็อตนานเฮ้ย
อย่าบอกนะระเบิดเมื่อกี้นะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยบ้า ไอ้เหี้ยบ้าโดนจับแต่กูปล่อยศพไปละ ลงน้ำมาแล้วไอ้สัตว์ทิ้งมันไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้บัตรเจอกันด้วย
เอาพี่ดำ
ไอ้บัตร หนึ่งหนึ่งสองสองขึ้นไปเลยสองสองเราสด เอาหาย
เขาลงมาแล้วเปล่า
นั่นไงไปก่อนเลยหนึ่งอุ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนเมย์เลยอ่ะ ไอ้บัตรได้ไปไหน ไอ้บัตรไปไหน เอาไอ้บัตรไปไหนอ่ะไอ้บัตร
ไปไหนนะ
เฮ้ย ไปไหนไปไหน ลงมาตายคู่ ตายคู่
ยังไม่ตายครับยังอยู่
ไอ้บัตรชุบก่อน
ตายอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
Round one. Fight.
นี่บัตรได้โชว์แล้วได้โชว์ ได้โชว์ ยังไงยังไง ยังไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าดอ อย่าดอไปแล้วหนึ่ง อย่าแค่ไอ้บุตบ เออ เออ เออโอ้ย เอ้ยเออ เออเอาดิ เอาเพื่อนมาเพื่อนมากดจีไอ้บัตรกดจีไอ้บัตรกดจี ไอ้บัตรกดจี ไอ้บัตรกดจี
แดงอุ้ยทำร้อยเลยเหรอ
ไอ้บัตรกดจี ไอ้บัตรกดจี อุ้ย
เอาป๋ามาไปเอาป๋ามาแม่ไม่ต้องปล่อยเขาเลยปล่อยเขาเลย
ไอ้เหี้ย
มานี่มานี่
ไม่ต้องขึ้นไปขึ้นไปเผื่อไปแล้วกัน
เดี๋ยว
ตายยังฟิล์ม
เลือก
ตายแล้ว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 
ยังไม่ทิ้งศพไปเลยได้แล้วอุ้มไม่อุ้มไม่แบบเราอุ้มในวัด
ไม่ไม่ไม่คุณดูคุณไปเอาดิคุณไปเอาตรงไหน
มามาตรงตู้แดงตรงตู้แดงตรงตู้แดง
ตู้แดงตู้แดง
ตู้แดงไหนอะ
ตู้แดง
ตู้แดง
ตู้แดงน้ำเงิน
แดงมีทั่วเมือง
อุ้ย พี่ดำผมว่าพี่ต้องสอนพี่จูอุ้ยอุ้ยตำรวจรวดพี่รวดรวด
ไอ้ฟิวยังไม่เกมนะตอนนี้เกมยังอยู่ ไม่ได้ดีกว่าไอ้เกมอยู่ใครวะ
อยู่กับผมพี่อยู่กับผม
เอออยู่เนอร์ใช่ปะ
ไอ้เวทวินเนอร์ข่าวแรกข่าว
ไอ้นายยิงมันไอ้นาย
เปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่พี่เปลี่ยนที่
ไอ้นายไป ไอ้นาย
ออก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 ไปพี่จะขับพี่จะขับ
ไอ้นายไหวไอ้นายไหวไม่เม้มนายน้องไหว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  ไอ้นายไหวไอ้นายไหวไอ้นายไหว
มึงให้เขาเด้งเขาจะเด้งให้มึงไหมล่ะ
แม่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 อย่าเบรกเยอะอย่าเบรกเยอะอย่าเบรกเยอะสวย เอาให้หลุดเอาให้หลุด ขนาดดักคันหนึ่งนายหักลบสวย
มีห่อในตัวห่ออะไรอยู่นะ
ห่อเลยห่อเลย
ไอ้นายใจเย็นใจเย็นไอ้นายใจเย็นไอ้นายไอ้นาย control หน่อย
สวยเอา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 
เฮ้ยอย่าโดอย่าโด อย่าโดเอาจัดอย่าโดเอาจัด อย่าโดเอาจัดไอ้นายอย่าออกนอกเมืองไอ้นายสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ในเมืองนอกเมืองสู้ไม่ได้
ไม่ต้องกูกูรู้แล้วมันอยู่แถวไหน
เข้าเข้าเราเนื้อเข้าในเมือง
มันจะเปลี่ยนเสา
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วเดี๋ยวยิงให้จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว ตรงยาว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  ไอ้นายไอ้นายไอ้นายตัวไอ้น้องตัวไอ้ เออ เฮ้ยถือว่าไหวพริบมึงยังผ่านไหวพริบมึงยังดีอยู่สวยสวยเยี่ยมสลับได้สลับได้
ตำรวจในเมืองเยอะมาก
เยี่ย ผมเห็นแล้วผมอาจจะกดสลับที่นั่งที่ที่ผมไม่ยิงอ่ะ
สวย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  ไหวพริบดีอยู่ไหวพริบดีอยู่